สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงชะตาประจำเดือนมกราคม 2565 นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีมีนนะคะ ก่อนอื่นเราดูดาวย้ายก่อนนะคะมีดาวอะไรย้ายบ้าง มีดาวพุธ ดาวอาทิตย์ดาวอังคารและดาวศุกร์ย้ายนะคะโดยที่ดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ยโคจรวิปริตนะคะโคจรพัก แล้วก็ถอยหลังเข้ามาสู่ราศีธนูนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะคะว่าคนลัคนาราศีมีนจะเป็นอย่างไร คนลัคนาราศีมีนเนี่ยนะคะพลังชีวิตหรือ การใช้ชีวิตการอะไรเนี่ยก็ยังไม่ค่อยได้ราบรื่นหรือมีความสะดวกสบายอะไรมากมาย เนื่องด้วยตนุลักษ์เนี่ยนะคะยังตกวินาศอยู่นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่เราทำอะไรเนี่ย ควรจะทำแบบ ค่อยเป็นค่อยไปอย่าทำอะไรโฉงช้างหรือว่าทำอะไรเด่นดังเกินไปจะดีกว่านะคะเป็นคนที่ทำอะไรแบบ เรียบๆง่ายๆอย่างเงี้ย ก็จะเกิดความสำเร็จได้ดีกว่านะคะนอกจากนั้นเนี่ยนะคะสิ่งที่มองเห็นเนี่ยเรื่องการเงินเนี่ยนะคะความจริงมีความเข้มแข็งนะคะมีความเข้มแข็งเพราะว่าอยู่ในภพ สุภะเนี่ยนะคะ และเป็นเกษตรเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นคาดหวังอะไรเกี่ยวกับการเงินเนี่ยน่าจะเกิดความสำเร็จได้ดีนะคะแล้วก็ จะมีความที่ว่า มีความก้าวหน้าด้วยนะคะเกี่ยวกับการหารายได้นะคะ ช่องทางในการทำอะไรเพราะว่าเป็นเกษตรนั่นเองแต่พอหลังวันที่16ไปดาวเจ้าเรือน กระดุมพระเนี่ยนะคะก็ย้าย นะคะ ย้ายไปอยู่ไหนย้ายเข้าสู่เรือน กัมมะนั่นเอง เพราะฉะนั้นกระดุมพระตกกัมมะ การเงินก็ไปอยู่ในที่การงานก็คือ งานของเราเนี่ยนะคะก็คือเราก็ไปมุ่งเน้นหรือเราอาจจะลงทุนอะไรที่เกี่ยวกับการงานได้ด้วยนะคะแล้วงานของเราเองด้วยเนี่ยนะคะก็จะมี ส่วนที่ทำให้ สร้างรายได้ได้ดีขึ้นนะคะเพราะว่าดาวอังคารเข้ามาสู่ตำแหน่งนี้ก็ยังได้มาตรฐานดีอยู่นะคะก็คือตำแหน่งอุจจาวิราชอยู่นะคะก็ถือว่ายังให้คุณอยู่นั่นเองนะคะแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยดาวศุกร์ก็จะโคจรเข้ามาร่วม ในวันที่19เนี่ยนะคะ19 มกราเนี่ยศุกร์ก็จะเข้ามาร่วมกับอังคารด้วยนะคะพร้อมกับดาวพุธเช่นกันดาวพุธก็จะโคจรถอยหลังมาวันที่12เพราะฉะนั้นก็จะมีพุธอังคารศุกร์ นะคะในช่วงหลังวันที่19ไปนี้อยู่ครบแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ดี นะคะในเกี่ยวกับเรื่องการงานของเจ้าชะตานั่นเองนะคะทีนี้ เรามาดูกันนะคะว่าเรื่องความรักจะเป็นอย่างไร ความรักนี้ อาจจะเกิดในวงงานก็ได้นะคะแล้วคนที่มีความรักเนี่ยนะคะ มองเห็นว่า เป็นช่วงจังหวะที่ดีเนี่ยก็น่าจะหลังวันที่19ไปเช่นกันเนี่ยนะคะเพราะว่าถ้ายังช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยอาจจะมีความอึดอัดมีความ อะไรที่ ไม่ราบรื่นอยู่นะคะ มีความไม่เข้าอกเข้าใจกันยังมีอยู่ หรือไม่สะดวกไม่มีเวลาหรือพูดจาและผิดหูกันอยู่ยังทำอะไรที่ ไม่คืบหน้านะคะสำหรับยิ่งเป็นคนโสดเนี่ยคนที่ว่ามีคนคุยนะคะโสดแบบมีคนคุย หรือยังเป็นแค่แฟนกันอยู่เนี่ยก็ระมัดระวังความขัดแย้งกัน นะคะแต่คนที่มีความรัก มีสามีแล้วมีภรรยาแล้วเนี่ยนะคะก็เป็นจังหวะชีวิตที่ อาจจะมีความขัดข้องหมองใจกันเช่นกันนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น ความรักก็จะดีขึ้นพัฒนาดีขึ้นเข้าอกเข้าใจกันดีขึ้นเนี่ยวันที่19ไปเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งก็ระมัดระวังกันนะคะ ที่จริงแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใหญ่โตนะคะแต่อาจจะมีปัญหาเรื่องความน้อยอกน้อยใจกัน ความที่ว่าคนนี้จะเอาอันนี้อันนี้จะเอานั้นเกิดขัดแย้งอะไรจุกจุกจิกจิกเนี่ย นะคะก็ทำให้ จากเคยงอนแค่นิดนึงทำไมที่วันนี้งอนนานอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีความ เบื่อมีความอึดอัดเข้าไปผสมนะคะมันก็เลยทำให้เครียดนาน อันนี้ระวังเรื่องความคิด ระวังเรื่องความรู้สึกนะคะให้ระมัดระวังเพื่อรักษาความสัมพันธ์ไว้นะคะความจริงไม่ได้ใหญ่โตอะไรลองไปดูนะคะว่าปัญหาคุณความจริงไม่ได้ใหญ่โตแต่คุณไม่พอใจ <laughs> คุณไม่ค่อย คือไม่ค่อยแบบปล่อยวางในสิ่งเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะคะ นอกนั้นถือว่าปกติสรุปโดยรวมของคนราศีมีนเนี่ยนะคะ ก็คือ เรื่องการเงินเข้มแข็งนะคะดีนะคะในเดือนมกรานี้การงานก็จะดีเช่นกันนะคะ แล้วก็ อาจจะมีช่องทางการหารายได้ใหม่ๆหลายอย่างด้วย มีคนที่จะคอยแนะนำเรื่องงานเรื่องอะไรเข้ามาให้คุณด้วยคุณอาจจะมีโชคเรื่องการงานได้ด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องความรักก็ให้ระมัดระวัง คือ ความคิดความอ่านของเราความรู้สึกของเราซึ่งบางทีมโนมากเกินหรือคิดเกินเลยหรือว่า เหมือน คือไม่ปล่อยบ้างไม่ลดทิฐิบ้างเนี้ยมันก็เลยเกิดปัญหาได้ง่ายไอ้ตรงจุดเนี้ยนะคะถ้าคุณปล่อยตรงนี้ได้ก็ผ่านพ้นไปได้อย่างดีนะคะสำหรับวิดีโอคลิปนี้คลิปของเดือนมกราคมนี้ก็จบลงแล้วนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุข มีความโชคดี มีสติในการดำรงชีวิต แล้วก็จะแคล้วคลาดกันนะคะ แคล้วคลาดจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะคะ ขอให้ท่านแคล้วคลาดจากโรคภัยไข้เจ็บ แคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งหลายนะคะ อย่าลืมไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนากันนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ขอทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ